เตสังวูปสโมสุโข ความสงบระงับแห่งสังขารเหล่านั้นเป็นสุข โดยหลวงปู่เจี๊ยะจุนโท ตอนที่หนึ่ง ต่อไปจะได้บรรยายธรรมะ พอเป็นเครื่องประดับสติปัญญาพุทธบริษัททั้งหลาย การทำใจของเราให้เข้าความสงบ เหมือนกับบุคคล ผู้ที่มีบ้านมีเรือนก็จำเป็นจะต้องปัดกวาด รักษาทำความสะอาด เช็ดถูบ้านเรือนชำระสิ่งโสโครกสกปรก ออกไปจากบ้านจากเรือน ก็เป็นสิ่งน่าดูน่างาม เอาหยักใยแมลงวีแมลงวัน ให้หายไปอย่างนั้น เหมือนกันกับการทำใจของเราในขั้นต้น ก็ย่อมเป็นเช่นนั้น ขั้นต้นก็จำเป็นจะต้องสะสางใจของเรา ที่ยังวุ่นวายยังขัดยังข้อง จะภาวนาก็ไม่เป็นอันภาวนาอันนั้น ให้มาระลึกถึงการภาวนา บทใดบทหนึ่งไว้ในใจของเราอย่างนั้น สิ่งเหล่านั้นเองที่เป็นเหตุที่จะให้กำจัด ความวุ่นวาย ความขัดข้องของใจ ให้หยุดชะงักอยู่กับสิ่งเหล่านั้น ไม่ให้ใจของเราไปดิ้นรนกระวนกระวาย ไปกับสิ่งทั้งปวง นี่ความแก้ไขขั้นต้น ก็จำเป็นอย่างนี้ หรือเราจะพุทโธธัมโมสังโฆ หรือความตายอันใดอันหนึ่ง หรือระลึกถึงอัฐิ หรือเกสาโลมานะขา บทใดบทหนึ่ง ไว้ในใจของเราก็ได้ เพื่อประคับประคองใจของเรานั้น ไม่ให้สายไปในอารมณ์ต่างๆของใจ นี่ขั้นต้นการฝึกหัดก็จำเป็นจะต้องกระทำอย่างนั้น พิธีอย่างนี้พวกเราทั้งหลาย ก็ได้ยินได้ฟังกันมากมาย แต่ทำไมไม่กระทำอย่างนั้น ก็เพราะอะไร เพราะใจนั้น เมื่อลำดับจะเข้าไปทำใจอย่างนั้น มันเกิดความเกียจคร้าน ความมักง่าย ความเอาแต่ความสบายอย่างเดียว จึงเป็นเหตุไม่ให้อยากนึกอยากคิด อยากปรุงอยากแต่งสิ่งอันใดของหัวใจ จะปล่อยวางใจให้เป็นธรรมดาอย่างนั้น นี่เป็นอย่างนี้ และก็เป็นเหตุของถีนมิทธะ ความง่วงเหงาหาวนอนเข้ามาครอบงำ อันนี้เองเป็นเหตุที่ไม่แก้ไม่ดัดแปลง หรือเรามีผมไม่สะไม่สาง ไม่ฟอกไม่หวี ก็เป็นสิ่งที่น่าเกลียด มีหน้ามีตา ไม่ล้าง ไม่ขัดไม่สี ก็น่าเกลียด มีลูกในตาขี้ตาเฉอะแฉะ น้ำตาไหลบะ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  ไม่ล้างไม่ขัด ก็เป็นสิ่งน่าเกลียด นี่ สรีระร่างกายก็เหมือนกัน ไม่ได้ขัดไม่ได้ถูด้วยสบู่ ไม่ได้ปะแป้ง อย่างนี้ก็เป็นสิ่งน่าเกลียด ไม่น่าดูน่ามองน่างาม เข้าไปในที่ใด ก็มีแต่คนรังเกียจ อิจฉาระอาใจว่าใหญ่นี่ เหม็นสาบ พระเหม็นสาบ เณรเหม็นสาบ นี่เขาก็ว่าเป็นอย่างนั้น ใจนั้นก็เหมือนกัน ทำไมเราว่าเราทำไม่สงบ เนี่ย เราทำมาตั้งนมตั้งนาน ใจไม่สงบ นะ มันเป็นเพราะเหตุอะไร เพราะใจไม่สงบ มันขี้เกียจใช่ไหม ขี้เกียจนึก ขี้เกียจคิด ขี้เกียจปรุง ขี้เกียจแม้แต่การบริกรรม ถ้าขี้เกียจอย่างนั้นแล้ว มันก็ตกอยู่ในโกสัจฉะ ความเกียจคร้าน คนขี้เกียจขี้คร้าน มันก็ไม่ได้ดีขึ้นมา แม้แต่ใจที่จะกระทำก็ยังไม่กระทำแล้ว จะดีอย่างไร ก็ดีไปไม่ได้ ใจสงบ ก็สงบไม่ได้ มันก็มีแต่ไอ้ถีนมิทธะ เข้ามาครอบงำใจอยู่ตลอดเวลา เมื่อเป็นอย่างนั้นแล้ว ใจมันก็จะเป็นสมาธิอย่างไร ตั้งกี่กี่คืน กี่เดือนกี่ปี มันก็เป็นอยู่อย่างนั้น เพราะมันขี้เกียจ ไม่อยากกระทำ กิริยาของกายนั้น กระทำจริง แต่หัวใจนั้นไม่ได้กระทำ หัวใจนั้นเต็มไปด้วยความขี้เกียจขี้คร้าน มักง่าย เอาแต่ตามสบายของใจ ไม่อยากต้องคิดนึกปรุงแต่งอะไรทั้งหมด ปล่อยไปตามเรื่องตามราวอย่างนั้น ที่สักแต่ว่าทำก็ทำไปอย่างนั้น เพราะฉะนั้น เหมือนบุคคลผู้ที่เคยเห็นเขากินระกำ เห็นว่าระกำหวานดี แต่ไม่ทันปอกเปลือก ไม่ทันอะไรทั้งหมด ขย้ำเข้าไปทั้งเม็ดทั้งเปลือก มันก็ติดคอ แล้วก็ต้องคายทิ้ง ไม่รู้รส มีแต่หนามเต็มปากอยู่อย่างนั้น เหมือนกัน ใจเราก็เหมือนกัน ทำตั้งหลายๆเดือน อย่างพวกพระเราอย่างนี้ เข้าสองเดือนแล้ว สองเดือนเข้านี่ ขาดอีกวันเดียว บางองค์ไม่สงบเลย อย่าว่าหลวงตาว่านะ ว่าให้ดี นี่ เพราะฉะนั้น ทำไมไม่สงบ เราอย่าเข้าใจว่าเราบวชสามเดือน สามเดือนจะสึกออกไป มีครอบมีครัว อย่าเข้าใจอย่างนั้น บวชมาก็ต้องทำใจให้สงบ เมื่อใจไม่สงบแล้ว บุญไม่เกิดขึ้น บางทีเผลอๆได้บาป กินข้าวชาวบ้านเขา ไม่ภาวนา เนี่ย ก็บาปสิ เพราะฉะนั้น ต้องภาวนาให้ใจสงบ ให้ใจมันเป็นสมาธิ ทำไมคนอื่นทำได้ เราทำไม่ได้ เขานั่งได้สองชั่วโมง ทำไมเรานั่งไม่ได้ มันเป็นเพราะเหตุอะไร กลัวเจ็บ กลัวปวด กลัวเมื่อยเหรอ เออ อย่าไปกลัวสิ มีแข้งมีขาเหมือนกัน มีหูมีตา มีลิ้นมีกายมีใจเหมือนกัน หมดทุกอย่าง พระอริยเจ้าสาวกทั้งหลาย ท่านสามารถประพฤติปฏิบัติได้ เราก็สามารถปฏิบัติได้ บางคนท่านผู้มีความรู้ ฉลาดสั่งสอนพวกเรา สืบเนื่องกันมาอย่างนี้ ท่านก็มีหูมีตาอย่างพวกเรา เพราะฉะนั้น เราก็สามารถทำได้ เราต้องแข็งใจนึกอย่างนั้น ต้องมีฉันทะ ความพอใจใคร่ในการประพฤติปฏิบัติ แล้วกำลังใจนั้น ก็จะมีเกิดขึ้นเกิดขึ้น เมื่อกำลังใจเกิดขึ้นอย่างนั้น ความขยันหมั่นเพียรในการกระทำ มันก็ย่อมมีขึ้น นี่ เมื่อความขยันหมั่นเพียรมีขึ้น ทางกายวาจาใจพร้อม ใจก็มีเพียรพยายาม นึกถึงพุทโธ ธัมโมสังโฆ ให้ประคับประคองใจที่วุ่นวายอยู่อย่างนั้น ให้มาอยู่กับพุทโธอยู่อย่างนั้น ใจนั้นมันก็ค่อยๆละห่างไปห่างไป ทีละน้อยๆเข้า นานเข้านานเข้า สิบนาที สิบห้านาที ยี่สิบนาที ใจนั้นอยู่กับพุทโธเรื่อยๆตลอดอย่างนั้นแล้ว นั่นแหละ ใจมันจะเริ่มสงบ นี่ เราต้องพยายามตัดอย่างนี้ อย่าให้สิ่งเหล่านั้นมากวน เมื่อเผลอสติระลึกไปอย่างนั้น ก็หวนกลับเข้ามา ระลึกไว้ หรือจะเอาความตาย ความตายก็ดี ความตายนี้ก็ดี เหมือนกัน ตายตายตาย เพราะเราต้องตาย ไม่ว่าหนุ่มแก่สาว ออกไปรถชนปั้งเดียว ก็เสร็จแล้ว คาที่อยู่อย่างนั้น คาถนน ตายเป็นผีตายโหง เขาว่าอย่างนั้น แต่ว่าไม่มีคนอยากตาย เนี่ย เพราะฉะนั้น จึงว่าสิ่งไม่เที่ยง เพราะสิ่งอันใดที่มันกลัว สิ่งอันใดที่มันทำให้ใจกลัว แล้วเอาสิ่งนั้นมานึก นั่นแหละ มันจะทำใจให้เกิดความสงบได้ เพราะฉะนั้น การทำใจต้องอาศัยความเข้มแข็ง ความต่อสู้ของกายใจ เป็นสิ่งสำคัญที่สุด ถ้าเราทำเหลาะแหละ ไม่ได้เรื่องได้ราว กี่วันกี่เดือน มันก็เป็นอยู่อย่างนั้น มันก็ได้เท่านั้น ดีเท่านั้น ไม่ดีขึ้นไป นี่ขาดทุน ไม่ก็ขาด ยังได้กำไรนิดๆ แต่ว่าไม่ค่อยรู้เรื่องราวในการภาวนา ภาวนาใจของฉันสงบเป็นอย่างไร ก็ไม่รู้สักที ใจเป็นปกติแบบไหน ใจที่ว่าเป็นสมาธิเป็นแบบไหน ก็ไม่รู้นะ อย่างนี้ แย่